เอาละหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาเป็นเวลากว่า200 ปี และตอนนี้เอเลี่ยนก็ได้พัฒนาไปถึงจุดสุดยอด และตอนนี้เราจำเป็นที่เราจะต้องแข็งแกร่งขึ้น ในระหว่างที่ผมหายไป ผมก็ได้ไปทำการอัพ perk มาแม่งสุดยอดเลยเว้ยทุกคน พลังความแข็งแกร่งในรอบนี้เราจะต้องเอาชนะพวกมันไปได้ แล้วดูปืนแต่ละปืนสิ แม่ง minigun 4,394 นัด ไอ้เหี้ยจะไม่จะยิงล้างโคตรเหรอเนี่ย โอเคไม่ต้องพูดมากเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า mission ที่ 8 The Labyrinth The Labyrinth ผมก็ไม่รู้มันคืออะไรนะ Labyrinth หรือ Library ก็ไม่รู้อะไรอาจจะเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยตอนนี้ผมก็มีปืนสุดยอดเฮ้ยมึงใจเย็นๆเฮ้ยมึงใจเย็นๆกูพูดอยู่ โอ้โห มันจะแดกกูเลยวะเฮ้ยใจเย็นโอ้โหมีแต่ตัวเป้งๆไอเถอะ เจอกระสุนปาดยิงหมาเข้าไปอะไรไอ้เหี้ยตายไปซะ เฮ้ยมันไม่ยอมมามันเอาปืนมายิงอย่าคิดว่ากูจะกลัว อย่าคิดว่ากูจะกลัวให้ตายเถอะ มาเลย ไม่ได้ลงคลิปนานกูมายิงพวกมึงอะสะใจซะจริงๆ ทางนี้มีอะไรบ้างโอ้โหแล้วผมไปอัพปืนยิงแรงและยิงแม่นมาด้วยนะครับมันก็เลยจะทำให้เรามีทรงพลังยิ่งขึ้นหลังจากที่โดนเอเลี่ยนฆ่าไป20กว่ารอบ ขนาดกูอัพมาแล้วกูยังจะตายเลยเนี่ยชิบหาย กระสุนปราบหมาเฮ้ยมันเป็นหมายักษ์ใช่ไหมเนี่ยอย่าเข้ามาใกล้กู ไอ้พวกน่าเกลียดปึ๊บ ตาย โอเคผมว่าเราควรที่จะไปซื้อเกราะมาใส่กันสักเล็กสักน้อยนะฮะเพราะว่าเราไม่น่าจะไหวแล้วล่ะไปซื้อเกราะมาดีกว่าผมมีอยู่ 2,500 โอเคเราซื้อเกราะ 2,000 ไปแล้วก็ไปเติมกระสุน minigun อีกสัก500โอเคตอนนี้เราไม่มีคำว่ายากจนอีกต่อไปแล้วแต้มดูสิครับจากแต้มเดิมเท่าไหร่2 ล้านกว่าเองไม่ใช่เหรอแต่ตอนนี้มี4 ล้าน 2แล้วเป็นไงผมไปฟาร์มมาอย่างยาวนานเลยเนี่ย ตอนนี้มีโล่โอเคต้องได้เวลานัวละมีโล่อย่างนี้ มีโล่อย่างนี้เราต้องนัวครับมาเลย minigun กาด minigun กาดกูให้หมดเผ่าพันธุ์เลยเฮีย มาเลยเฮ้ยได้แม็กเลือดเพิ่มมาดิมาดิมาดิ มันเก่งเจ๋งขนาดแค่ไหนกันวะ ทางนี้มีกระสุนไฟแล้วทางนี้มี ดีนะผมมีเกราะมาดิมาดิมาดิ มาเลย minigun กูไม่เคยกลัว ข้างบนมีเอเลี่ยนยิงดักซุ่มอยู่ไม่ต้องกลัวครับโอ้โหนี่ไงเงิน มันนี่ แล้วเป็นเหี้ยอะไรตรงนั้นวะน่ะ โอ้โหมึงใจเย็นๆไอ้เหี้ยเอ้ย ด่านนี้มีแค่หาทางออกนะครับยังไม่มีเป็นอะไรว่าเป็นผู้รอดชีวิตโอเคกูว่าด่านนี้กูก็ไม่น่าจะรอดละ จะไปช่วยคนอื่นกูว่าช่วยตัวเองก่อนเถอะ ช่วยตัวเอง มาได้เวลาแล้วพวกมึงตายไปได้ไอ้เหี้ย ถือ ปานกระสุนพิฆาตปราศจากภัยพิบัติ พูดท่าเหี้ยอะไรไม่รู้แต่กูตายแน่เลยชิบหาย เหี้ยละเหี้ยละ โอ้โห ดีนะ max เลือดเราก็เพิ่มครับผมไม่ได้อัพมาแค่อย่างเดียว speed แล้วก็เพิ่ม max เลือดแล้วก็เพิ่มความแม่นยำ damage แล้วก็เพิ่มไอ้เหี้ยจะตายแล้วไหมเนี่ยโอ้โห เฮ้ยมีเกาะมีเกาะมีเกาะอยู่ก็วิ่งใส่เลยดิเหี้ยมาเลย มีเกาะโอ้โหไอ้แดง ไอ้แดง ทำไมมันถึกจังวะ อุ้ย โหถึกมากทุกคน แม่งมีการเอาแท้งมายืนรับหน้าด้วยนะแล้วก็เอาพวก carry ไว้ข้างหลัง แม่งโคตรส้นตีน มาไม่เป็นไรแล้วกระสุนละเยอะ กระสุนละพร้อมแจกทุกตัว มาเลยมาเลยไม่เคยกลัวมาเลยไม่เคยกลัวโอ้โห กูขอโทษกูขอโทษ กูผิดไปแล้วกูขอโทษ อย่ากูหลอกเล่นกูหลอกเล่นกูหลอกเล่นเฮียกูขอโทษจริงๆเฮ้อ คิดว่าจะทำอะไรกูได้เหรอเฮ้ยตรงนั้นมีฮิวโอ้ในที่สุดมีฮิวให้เราอยู่ตรงนี้เข้าไปฮึบอย่าโอ้โหมึงดูมันยิงเราดีทุกคน ไอตัวแดงแม่งโคตรถึกเลยอะทั้งถึกทั้งแรงทั้งติดตามอะมึงดูโคตรโกงไปไหน โอเคครับเราแพ้ เฮียแล้วพักเติมกระสุนแล้วก็ซื้อเกราะ 2,000แล้วก็เอาเป็น ที่เหลือก็เป็นกระสุนดีไหมกระสุนดีกว่า ฮะได้กระสุนมาก็น่าจะแจ่มเรียบร้อยนะฮะ แต่ต่อไปเราจะเป็นการรีวิวปืน freezer นะครับตู้แช่แข็งของเรานั่นเองข้างบนมีอะไรโอ้ข้างบนมีไอ้ควายเยอะ โอ้โหมันก็อยู่ในป่าใช่ไหมเนี่ย อันนี้คือมึงอิงตามหลักฟิสิกส์เลยนะพวกสัตว์สี่เท้าก็อยู่ในป่าอะไรกันอย่างงี้ ใช่ไหมหุยผ่านแล้วทุกคน มันกำลังจะอัดเรา แย่ละแย่ละ เฮ้ยมันจะอัดเราจริงๆว่ะ มาเลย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  ไหวตอนนี้มีบวก2อยู่กูตายได้2รอบมาเลยมาเลยก็ต้องบวกแล้วทุกคน minigun จะพอหรือเปล่า โอ้ทางออกอยู่แค่ข้างหน้าทางอยู่แค่ข้างหน้าอยู่แค่เอื้อมอยู่แค่เอื้อมแต่เอื้อมไม่ถึง โอเคเรามีสิทธิ์ตายได้2รอบไปเลย speedrun กันเลยว่าคราวนี้ ฮึบอย่านะอย่าเข้ามาอย่าเข้ามากูว่าแล้วอย่า แม่งกูไม่พ้นจากหน้าประตูตรงนี้จริงๆเนี่ย ฟุบ โอเค ได้อะไรเพิ่มทำไมกระสุนด่านนี้มีกระสุนไฟกับไอ้ launcher เยอะจังวะเนี่ย มันคืออะไรก็ไม่รู้นะครับมันกระสุน launcher สักอย่างเนี่ยแหละผมก็ลืมชื่อมันไปละ ทางนี้มีแม็กเลือดกับโล่ให้ โอเคได้เวลาบวก เฮ้ยเฮ้ยติดที่อะไรเนี่ย มาครับโคนี่ไง แค่นี้เองเออ โอ้ ในที่สุดภารกิจที่8แล้วไอ้เหี้ยนี่ภารกิจที่8แล้วก็ลุล่วงนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายภารกิจเราสำเร็จอีกแล้วแล้วก็ คลิปหน้าน่าจะไม่ดองนะ
ขอเพียงหยังก็ได้ คอยจัดให้ครับ